มาแล้วที่ดินชัยนาทที่ดินที่คุ้มที่สุดในชั่วโมงนี้ คุ้มที่หนึ่งทุกแปลงมีที่งอกกว่าครึ่งไร่ฟรี คุ้มที่สองทุกแปลงมีต้นไม้เนื้อแข็งแถมฟรีทุกแปลง คุ้มที่สามใครจองและทำสัญญาคนแรก รับส่วนลดไปเลยไร่ละ เก้าพัน บาท ด่วนเลยนะ มีจำนวนจำกัดแค่หกแปลงเอง สามารถรับชมที่ดินสวยๆ และโปรโมชั่นใหม่ๆก่อนใครได้ที่ ไลน์ แอด อูแลนด์ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอู๋ดูที่มาอีกแล้ว
เออ
วันนี้พี่พาผมมาที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ชัยนาทนะฮะ
โอ้โหทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยครับ
เพราะที่ดินแปลงนี้มันหล่อมากฮะ
จริงเหรอ
จริง
ยังไงพี่ยังไง
จำแปลงแรกที่เราขายกันได้ไหม
จำได้
ใกล้อะไรบ้าง
ใกล้ ซี เจ
อ่า
ใกล้สถานีตำรวจหนองมะมง
เออ
อ่าใกล้โรงพยาบาล
ใช่
ใกล้สาธารณูปโภคทุกอย่าง
เออ
เออสุดยอดตอนนั้นอ่ะ
แต่คราวนี้ผมว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่แนะนำเลย
แนะนำเลยเหรอ
ใช่ เห็นถนนนี้ไหม
เห็นครับ
คือทุกแปลงที่รีวิววันนี้จะติดถนนลาดยางเส้น สี่ศูนย์ศูนย์สาม
โอ้ยโห
อ่า
ใหญ่เบ้อเร่อเลยเฮ้ย
และวันนี้ฮะ ฟังดีๆนะ
อ่า
ผมมีของแถมสองอย่างใหญ่ๆ
ยังไงยังไง
เข้าไปดูดีกว่า
นอกจากของแถมมันมีอะไรอีกไหม
จะบอกว่าที่ดินแปลงนี้ขนาดกำลังสวย ฟังนะ
อ่า
หนึ่งไร่ครึ่ง
ครับ
สองไร่
อ่า
และสามไร่
โอ้โห
มีหกแปลงเท่านั้น อยากดูของแถมอันดับแรกป่ะ
อยากดูแล้ว
ป่ะ คุณหนึ่งรออยู่นู่น
เอ้านัดคุณหนึ่งมาเนี่ย
นั่นดิ
โอ้โห มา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 ลุยกันเลยดีกว่า
กำลังปักหมุดเลยเห็นไหมคุณหนึ่งสวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับ
คุณหนึ่งสวัสดีครับ
นี่ อันนี้คือแปลงที่เราจะขายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห สวัสดียังเป็นทางการนะครับคุณหนึ่งครับ
คุณหนึ่งฮะสงสัยครับ
อืม
คุณหนึ่งปักเขตที่ดินตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถนนลาดยางอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เอ้าแล้วตรงนี้
อ่า
แล้วตรงนี้
อ๋อ เอาไว้เตะบอล
เฮ้ย
<laughs> ตรงนี้คือเป็นถนนสาธารณะครับ ทั้งหมดเลย ใช้ได้เลยคือเป็นที่งอกเลยอะครับฟรีฟรี
ที่งอก
ฟรี ใช้ฟรีเลย
นี่แหละ ที่บอกว่าเป็นของแถมชิ้นแรกนะ
เฮ้ยตรงนี้คือที่งอกเหรอ
ฟังไม่ผิด
อ่า
เนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่งถึงสามไร่เนี่ย
อืม ครับ
จะบอกว่ามีเนื้อที่งอกแต่ละแปลงเนี่ยนะ
อ่า
ไม่ต่ำกว่างานงานกว่าๆเกือบสองงานต่อหนึ่งแปลงนะ
ครับ เกือบเกือบสองงานครับผืนนี้
อ่ะที่งอกคืออะไรพี่อู๋
ที่ที่อยู่นอกโฉนดและ
อ่า
ไม่ใช่ที่ของบุคคลอื่นเช่นถนนแปลงนี้ในโฉนดนะฮะ
อืม
ถนนอยู่นี้
ครับ
แล้วมันติดกับแปลงเรา
อ่า
แต่ เผอิญว่าหมุดของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่ห่างจากถนนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นที่ฟรีเลย
ที่ฟรีเลยเหรอ
ที่ฟรีเลย
เราใช้ได้เลยเหรอ
นะฮะ ใช้ได้ใช้ประโยชน์ได้เลย
เฮ้ย Amazing พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
คุณหนึ่งแนะนำหน่อย
ทั้งหมดนะครับมีหนึ่งไร่ครึ่งนะครับสองแปลงราคาเพียงไร่ละ
อืม
สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท
สองแสนสี่หมื่นห้าพัน
อุ้ย
ครับแถมที่งอกด้วย
แถมที่งอกนะ
ครับ
สองไร่นะคุณหนึ่ง
สองไร่ราคาเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เฮ้ย ประหยัดลดลงมานะลดลงมานะ
อ่าไร่ไร่ละสองแสนสามหมื่นเก้าพัน
โอ้โอ้
เออ
บาท
อ่า
ครับมีสองแปลง
มีสองแปลง และแปลงสุดท้ายนะฮะ
แปลงสุดท้ายราคาพิเศษมาก
อ่า
special มากครับราคาเพียงไร่ละ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เฮ้ย
แต่อันนี้คุ้มอันนี้คุ้มเดี๋ยว
คุ้มจริง
เออ
เดี๋ยวมีป่าเบญจพรรณข้างหลังด้วย
เฮ้ยมีป่าด้วยเหรอ
แถม แถมต้นไม้
และนี่คือของแถมที่พี่บอกว่ามีสองอย่างอันนี้คืออย่างที่สองป่าเบญจพรรณมีไม้อะไรบ้างฮะ
มีไม้แต้ครับไม้เต็ง
อ่า
ไม้ประดู่
ไม้แดง
ไม้แดงต้นหนึ่งประมาณห้าปีถึงเจ็ดปีอะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะพาไปดูนะ
เดี๋ยวผมขอดูที่งอกก่อนได้ไหมว่าอ๋อขนาดเท่าไหร่
ได้ ได้
อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปก่อนที่งอกโอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้คือถนนนะที่งอกนะฮะไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรนะอันนี้คือแปลงที่หนึ่งก็คือตั้งแต่ธงลงมานะ
ตั้งแต่ธงครับถึงหมุด
จนถึงนู่นเลยนะถึงถนนเลยนะ
แปลงหนึ่งนะครับกว้างนะฮะยี่สิบสี่เมตร
อ่า
ความลึกเข้าไปหนึ่งร้อยเมตร
โอ้เฮ้ยพี่โอสงสัย
เออ
ร้อยเมตรนี่รวมที่งอกแล้วใช่ไหม
ไม่รวมนี่
เอ้าไม่รวมเหรอ
ถ้ารวมนี่ร้อยยี่สิบได้ร้อยยี่สิบกว่าแปลงสามเนี่ยน่าจะกว้างเท่าไหร่ครับ
โอ้
ยี่สิบเจ็ดเมตรครับ
แปลงสาม
โอ้
คือสองไร่ไง
ลึกร้อยยี่สิบเมตรครับ
โอ้โห
ลึกเข้าไป แล้วก็บวกกับที่งอกอีก
ที่งอกอีก
ที่งอกครับ
มีสองไร่มีสองแปลงเท่านั้นนะรีบเลยนะรีบเลยนะ
ต่อไปใครอยากทำร้านค้าค้าขายเนี่ยก็ติดถนนลาดยางครับ
ใช่เนี่ยผม
มีที่ให้จอดรถด้วย
ใช่
<laughs> มีที่ให้จอดรถด้วยครับ
ที่งอกตรงนี้นะผมบอกให้ว่ามันเหมาะสำหรับรวมกันเปิดร้านหรือสวนอาหารอ่ะเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเราสามารถจอดรถได้เป็นยี่สิบสามสิบคันเลยนะต่อต่อต่อหนึ่งแปลงเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้คือ
แปลงที่สี่ครับ
ตอนนี้เรายังอยู่แปลงสองไร่นะ
ครับ
เออ
เดินเหนื่อยไหม
เหนื่อย
มันไกลมันกว้างมันใหญ่
หน้ากว้างมาก
นะฮะ
อืมย้ำอีกที
แปลงที่สามและแปลงที่สี่ขนาดสองไร่นะ
อ่า
ราคาไร่ละสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทและแปลงที่ผมคิดว่าคุ้มที่สุดคงหนีไม่พ้นแปลงห้าและแปลงหก
สามหมื่นเก้าพันบาท
ทำไมครับพี่
มันถูกอะถูกไม่รู้จะถูกไงนะแปลงห้าแปลงหกเนี่ยขนาดสามไร่นะสามไร่
โอ้ โอ้
สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทต่อไร่
โห
แล้วแถมเนี่ยบริเวณท้ายแปลงเนี่ยจะเข้าไปในส่วนของป่าเยอะมากกว่าแปลงอื่น
อืม
คือต้นไม้สามสิบสี่สิบต้นครับ
ครับ
ปกติปลูกต้นเป็นหมื่นนะ
ใช่ไม้พวกนี้แพงมากนะ
เออ
แปลงห้ากับแปลงหกหน้ากว้างเท่าไหร่ฮะ
สามสิบเอ็ดเมตรครับ
สามสิบเอ็ด
โอ
อาคารพาณิชย์หกห้องเต็ม
้
หกห้องเต็มๆนะ
ครับ
เออ
คือวันเนี้ยด้านหน้าเนี่ยครับทำร้านค้าขายได้ด้านหลังคุณมีป่าไม้
อืม มีป่าไม้
ที่ท่านผู้ชมจะสามารถปลูกบ้านทำสวนทำการเกษตรได้ด้านหลัง
ครับ
เออเออ
อ๋อ
ร่มเงาดีมาก
ตอนนี้มันถึงไฮไลท์แล้วที่พี่อยากจะเข้าไปดูในป่า
อ่า
ในป่าเนี่ยคือของแถมที่บอกว่าของแถมที่สอง
ครับ
แต่ก่อนเข้าไปในป่านิดเดียวครับ
อ่า
ตรงทางเข้าเนี่ยนะ
ไหนไหนไหน
คุณหนึ่งจะทำทางลาดลงมาปะ
ใช่ครับ ก็คือเราอ่ะจะฝังท่อระบายน้ำให้ด้วยนะครับแล้วเราก็ปรับ
อืม
slope ลงจนถึงที่เลยจนถึงแนวหลักเขตนี้เลย
อ๋อคืออย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้เลยครับ คือ slope มารถนี่ค่อยๆเลื่อนมาเข้าที่ดินได้เลย
แล้วฝังท่อน้ำด้วย
ฝังท่อน้ำให้ด้วยครับด้านหน้า
แล้วไฟกับน้ำนะฮะ
ที่เนี่ยไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงอยู่แล้วครับ
อยู่หน้าแปลง
อ่า
สร้างบ้านปุ๊บขอได้เลยครับ
ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาได้เลย
ครับ ส่วนน้ำเนี่ยอยู่ที่ถนนเส้นลาดยางตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยครับ
ก็ดึงเข้ามาได้เหมือนกัน
ดึงเข้ามาได้เลย
น้ำไฟพร้อมนะ
คือจะบอกว่าน้ำไฟพร้อมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราติดมิเตอร์ให้นะการขอไฟเนี่ยเราจะต้องมีแปลนบ้านก่อนหรือไปขอไฟชั่วคราวมา
ครับ เออ
มันถึงจะมีมิเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นการโยงเข้ามาแต่ละทีเนี่ยเรามีแค่เสานะทุกที่เป็นอย่างนี้หมดนะฮะต้องเข้าใจตามนี้นะ
ครับ
ครับ แล้วทีนี้อย่างเสาเนี่ยถ้าอยู่ตรงถนนสาธารณประโยชน์ทางถนนทางหลวงแล้วเนี่ยเขาสามารถโยงเข้ามาที่บ้านเราได้เลยครับ
อืม ครับผม
อ๋อ
ได้เลยแต่เราต้องซื้อเสาถูกไหมเสาเสาประจำบ้านถูกไหม
ใช่ ใช่ บางทีก็ต้องตั้ง บางทีก็ไม่ต้องตั้ง
อ่าแล้วแต่
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ทำเลนะอันนี้คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางแปลงที่สี่ด้านหน้าของผมเนี่ยกับด้านขวาของผมเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นวิวเขานะฮะ
มันเป็นวิวเขาอะผมเพิ่งเห็น
เป็นวิวเขาล้อมรอบนะ
มีบ้านคนรายล้อมเป็นบ้าน
ใช่ใช่
เขาเรียกเป็นบ้านสวนจริงๆอ่ะ
ตรงนี้ผมการันตีว่าไม่เปี่ยวเลย
ครับ
ซึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้
ไม่ไกล
ครับ
สถานีตำรวจตำรวจก็อยู่ตรงนี้เองนะฮะ
โรงพยาบาลใหญ่มากหนองมะมง
ใช่ ใช่หนองมะโมงโอเคแค่ฟังแค่นี้ผมว่าคุ้มละในทำเลทองแห่งนี้และยังแถมป่าไม้เบญจพรรณเข้าไปดูกันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท้ายแปลงสามแปลงสี่เรากำลังมุ่งสู่ป่าไม้เบญจพรรณใช่ไหมนี่ฮะดู
ซึ่งมันอยู่ในที่ดินเราเหรอ
ใช่ครับ อยู่ท้ายแปลงของลูกค้าทุกคนครับ
ใช่
สุดยอดอ่ะ
ผมบอกให้เลยนะ ต้นนี้นะไม่ใช่ห้าถึงเจ็ดปีสิบอัพ
สิบกว่าครับ
แล้วดูต้นนี้คือจะบอกว่า
นี่
ไม่มีทางสิบปีฮะสิบห้าถึงยี่สิบฮะบอกให้
อุ้ย
เราเทียบจากแปลงสามนะแปลงสาม
ครับ
อ่ะ
แปลงสี่ที่เนื้อที่สองไร่นะ
ครับ
ครับ
จากเขตป่าตรงนี้นะฮะ
ครับ
เขตป่าตรงนี้เข้าไปถึงประมาณตรงไหนฮะ
เข้าไปถึงตรงตรงนู้นเลยครับ ตรงแถวไม้ฟืนนะครับ
ช่วงช่วงไม้ฟืนนะ
ใช่ครับ
โหลึกนะเนี่ย
ไม้ติงไม้แต้
อันนี้คือไม้เต็งนะ
ใหญ่มากเลยอ่ะผมอยากทราบฮะคนซื้อไปแล้วเนี่ยตัดมาทำเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ได้ไหมมันผิดกฎหมายไหมพี่โอ
อ่ะถ้าทางกฎหมายมันอยู่ในพื้นที่ของเราพวกนี้จะไม่อยู่ในต้นไม้สงวนแล้วคราวนี้มันอยู่ในพื้นที่เราเราสามารถตัดใช้ได้
อ๋อ
ครับ แล้วเป็นพื้นที่โฉนดด้วยโฉนด
อืม
ใช่
คุดแดง
เออแต่เป็นผมผมก็ไม่ตัดนะดูดิ
ผมแนะนำว่าเอามาทำสวนสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ต้นไม้เราไว้แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าวันนี้คุณไปซื้อนะครับ แล้วมาให้เขาล้อมไม้เอามาลงที่ที่หลายหมื่นครับต้นหนึ่ง
คิดว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน อันนี้ขั้นต่ำนะ
ค่าขนส่งอีก
คนส่งอีก
อะไร
จริงเหรอ
ขนส่งอีก
อีกมาปลูกอีก
ใช่
แล้วพื้นที่ท้ายเนี่ย แปลงหนึ่งอะครับ เหยียบสิบถึงยี่สิบต้นครับ
โอ้คือง่ายๆเลยเหมือนซื้อที่ไร่ละสองแสนกว่าบาทแถมต้นไม้สองแสนกว่าบาทอ่ะ
เออ
อันนี้คิดง่ายๆนะตรรกะง่ายๆ
เออ อ้าวสรุปเลยพี่โอคือเรามีแถมป่าเบญจพรรณข้างหลังให้
ใช่
ที่งอกอีกเนื้อที่ที่งอกเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
ประมาณเกือบสองงาน
โอ้
ต่อหนึ่งแปลงฟรีๆน่าจะกว้างสวยเลยและอย่างหนึ่งยังไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยว่าจะแถมคุณหนึ่งกูก็ยังไม่บอกเลย
ถ้าซื้อสองแปลงติด อ่า เฮ้ยเจ้าเจ้าของที่ก็ยังไม่ได้บอกเหรอ
จริงเนี่ยเขายืนงงอยู่อย่างนี้ได้ไหม
อ่ะ
ในหกแปลงนี้
ครับ
ผมขอเลยว่าถ้ามีลูกค้ามาซื้อคนแรกนะ
อ่า
ที่ทำสัญญาเลย
ตื่นเต้นผมตื่นเต้น
ลดให้เขาสักไร่ละ เก้าพัน ได้ไหม
เก้าพัน บาท
เก้าพัน บาท
เอาของแถมนี้ด้วยนะ
ของแถมนี้ด้วย
เอาโอเค
อันนู้นด้วยขอคนแรกคนเดียว
สายแรกมาเลยครับลดไปเลยไร่ละเก้า
ไม่เยอะไป
เออเอาดินี่สดๆเลยนะเออเอา
พัน
เออ
ดิอ่ะ
ทุกแปลงของคุณหนึ่งผมเคลมว่าน้ำไฟถึงแล้ว
อ่าโอนยังไง
โอนฟรี
โอนฟรี
อ่า
ครับเขาบอกนะครับคือไม่ใช่ว่าเราไปเลือกที่ดินนะ
อืม
ที่ดินผืนเนี่ยเขาเลือกเจ้าของเขาเหมือนกัน
ครับ
กับต้นไม้ป่าเบญจพรรณห้าปีถึงสิบปี
นี่
ครับผมนี่
นี่
ครับ
ตบมือโอ้โหสุดยอด วันนี้ฝากด้วยที่ดินกำลังเลือกคุณอยู่หรือเปล่านะคุณต้องมาเลือกคุณต้องมาดูนะฮะ
นี่ หกแปลงเท่านั้นนะรีบๆตัดสินใจนะจ๊ะ
รีบเลยนะฮะใครมาก่อนลดก่อนวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ